สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูแก้ว
ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันในวันใหม่สัปดาห์ใหม่กับกิจกรรมหน่วยวันมาฆบูชาเรื่องความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชานะคะ วันนี้อาจจะมีเสียงดังรบกวนเด็กๆทางบ้านนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มีการตรวจ ATK ค่ะ วันนี้คุณครูนะคะมีคลิปนิทานมาให้เด็กๆได้ฟัง เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปคุณครูมีคำถามมาให้เด็กๆได้ตอบคำถามค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเลยพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะสำหรับเด็กๆทางบ้านนะคะ คุณครูจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้ เด็กๆสามารถกดเข้าไปชมได้เลยนะคะ
เช้าวันอาทิตย์ ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา ที่บ้านของแตงกวา ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณตาและคุณยาย เพราะว่าพ่อและแม่ของแตงกวาเข้ามาทำงานในกรุงเทพมหานคร แตงกวา แตงกวา ตื่นได้แล้วจ้ะหลาน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ยายจะพาไปทำบุญที่วัด แตงกวาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะยาย ก็ยายบอกแตงกวาแล้วตั้งแต่เล็กเลยนะยายจ๊ะ เก่งจังเลย ไปเราไปวัดกัน ยายเตรียมอาหารไว้เยอะแยะเลย
คุณตาไปวัดด้วยกันไหมคะ
ไปสิ ตาเตรียมตัวตั้งแต่แตงกวายังไม่ตื่นนู่นแน่ <laughs> ทั้งสามคน ตา ยาย และหลาน เดินทางมาถึงวัด โอ้โห คนเยอะจัง ตาคะ วันมาฆบูชาสำคัญยังไงเหรอคะ คนถึงได้มาวัดเยอะขนาดนี้
วันมาฆบูชา เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้า ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ โดยมิได้นัดหมาย พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์
ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้ดูนิทานจบลงแล้วนะคะ นิทานเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคะเด็ก
เกี่ยวกับ
ๆ วันอะไรคะ
วันชา
ค่ะถูกต้องวันมาฆบูชา แล้ววันมาฆบูชามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างคะเด็กๆ
มีวัด
ใช่แล้วค่ะ มีพระสงฆ์มารวมตัวกันโดยมิได้นัดหมาย กี่รูปคะเด็กๆ
สองลูก
กี่รูปคะ
สองลูก 250
เก่งมากค่ะเขาปูน 1,250 รูปนะคะ
โอ้ยเขา
ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชาเพิ่มเติม รอบแรกคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ และรอบต่อไปให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ
ป 2เดินมาได้เลยค่ะป
ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา
2 เดินมาได้เลยค่ะ
เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระสงฆ์
สำหรับนักเรียนที่มาใหม่นะคะ ให้รอที่โรงอาหารได้เลยค่ะที่โรงอาหารได้เลยค่ะ
มารวมตัวโดยมิได้นัดหมาย
อย่าได้จะไปกันแล้วเหรอ
จำนวน 1,250 รูป เป็นวันพระใหญ่ทางพระพุทธศาสนา ต่อไปเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ความหมาย
ความหมาย
และความสำคัญ
และ ความสำคัญ
ของวันมาฆบูชา
ของวันพระบูชา
เป็นวันขึ้น
เป็นวันขึ้น
15 ค่ำ
15 ค่ำ
เดือน 3
เดือน 3
เป็นวันที่
เป็นวันที่
พระสงฆ์
พระสงฆ์
มารวมกัน
มารวมกัน
โดยมิได้
โดยไม่ได้
นัดหมาย
นัดหมาย
จำนวน
จำนวน
1,250 รูป
250 รูป
เป็นวันพระใหญ่
เป็นวันพระใหญ่
ทางพระพุทธ
ทางพระพุทธ
ศาสนา
ศาสนา
ค่ะและนี่ก็คือความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชานะคะ
แล้ว
เดี๋ยวคุณครูอ่านให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชา เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระสงฆ์มารวมกันโดยมิได้นัดหมาย จำนวน 1,250 รูป เป็นวันพระใหญ่ทางพระพุทธศาสนา เด็กๆรู้หรือยังคะว่า พระสงฆ์มารวมตัวกันจำนวนกี่รูปคะเด็กๆ
10 รูป 10 รูป
1,250 รูปนะคะเด็กๆ ค่ะกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยวันมาฆบูชาเรื่องความหมายและความสำคัญของวันมาฆบูชาก็ได้จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูแก้ม